จุย ปัง เมื่อกี้กระโดดมาเป็นไงล่ะ เท่ไหม แล้วอย่างนี้ล่ะเท่ไหม หืม ใช่ไหมเพื่อนมัน เท่ไหม นี่เพื่อนถอย โอเค เท่ไหมอย่างเงี้ย ฮะเท่ไหม เออ โอ้ย ปั๊มเลย อุ้ยจ้ะ อุ้ย ขาหัก ไม่เป็นไร เออ อะ ขาตู ไม่เป็นจริงนะ เออ ฮะ เฮ้ยไอตอนนี้เขาถอด
ลดเสียง พูดอะไรหนวกหู
เออ มึงไปแล้วมึงต้องโดนมาตู้ย่า เออ เออ นี่ เออ ให้มึงใจเย็นๆก่อนมึงต้องตาย โดยมาตัวย่า อะไรเนี่ย มึงจะต้องตายเชี่ยทำไม แม่งไม่ตายวะ เอ้ย เออ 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 เราจะตายยังไง เพื่อนฉันมีมุกหนึ่งที่จะให้นายฟัง มุกอะไรวะ20มีกี่นิ้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่
20อะไรวะ
โอ้วันที่31
31ยายผมถามเฉยเลย ฮะ
วันตอน1 ทุ่ม
โอเคจ้ะ จุดที่เต้นเนี่ย10เย้
เปิดหาเอาเหมือนเมื่อวาน
ยบ ปังโอ้
มาตอน1 ทุ่ม
สู้บนกลางอากาศกันย่า ย่า ย่า เออเออเออ เออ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  เป็นไงล่ะ โอ้ยเจ็บแต่เฮ้ย ไอ้จือ เป็นไงย่า ย่าเออ เออ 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 ไอ้นี่มันไม่ชนหรอกนะใช่ อ้าวเฮ้ยเพื่อนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้ เอ้าว้า
โอ้ยหนวกหูโอ๊คลดเสียง
ว้า
เล่นเบาๆพูดอะไรก็ไม่รู้
เป็นไงนายเป็นไรอ่ะ เป็นบ้า เอ้ย
ถ้าจะทำคลิปก็ต้องไปนั่งที่เงียบๆนู่น
โอ้ย
แล้วมึงจะแหกปากมึงจะตะโกนอะไรกันเรื่องของมึง
โอ้ยแม่อย่าด่าออก
ด่าแล้วหนู
ไปทำที่เงียบๆไปหน่อย ฉันมีปืน โอ้ยอย่าทำร้ายผมเลยนะคะ ฉันจะทำร้ายแก อยู่ที่นี่นะ นี่คือ การจัดการ โอ้แขนหัก
โอ้ยอย่าตะโกนหนวกหู
บังอาจฆ่าคน ต่อย ไม่ตายเตือ เออยังไม่ตาย ปัง โอ้ยโดนยิง มึงตายซะเถอะ อุ้ยเสียงยังดัง อุ้ย เต็มหน้า ยิงอัดหน้า เอ้ย แล้วก็ อู้นี่คืออะไรอ่ะ อู้บินได้บินได้ อู้อย่าเพิ่ง บุมบุมบุมเอ๊ะ โอ้ย
บอกให้ไปเล่นเงียบๆตรงนู้น
เงียบเงียบ โอ้เจ็บ อันนี้คืออะไร เจ็บตัวเจ็บ ฉันต้องไม่อีกกูก็ขาหัก หายไปไหนวะ